ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะอยู่กันกับมีนาวันนี้จะมาพาดูเพื่อนเลิฟของเรานะคะ นี่ก็คือเพื่อนเลิฟของเราคนแรกนะ มีนาจะให้ดูกันนะคะ ไม่เราไม่ได้เตรียมแผนอะไรกันแล้วค่ะจะแกล้งเพื่อน คนที่สองไอ้ต้นน้ำ คนที่สามลาฉันเอง คนที่สี่คุณเกดค่ะ คนที่ห้า คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนที่สิบ คนที่สิบ คนที่สิบเอ็ด ใช่ไหมจำไม่ได้ทุกคนลืมขออภัยบ๊ายบายไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากให้มี อี พี สอง ขอแค่ห้าใจนี่น้อยสุดแล้ว บ๊ายบาย แล้ว